วันที่ 15 แล้วครับวันนี้ 15 แล้วนะ หมอดูบอกว่าจะเดินทางบ่อยเรามีแววจะเดินทางบ่อย วันนี้ต้องเดินทางไปฟิวเจอร์พาร์คครับ แฟนใช้ครับ แฟนใช้ไปซื้อของ อันนี้เกี่ยวไหมที่หมอดูบอกว่าต้องเดินทางบ่อยๆแล้วจะประสบความสำเร็จ อันนี้เกี่ยวไหม ไม่รู้ ไป <laughs> ซื้อของก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงานดีกว่า
เนี้ยใช้ได้ อันเนี้ย
ซื้อเรียบร้อยครับของเฮเลนปากกา iPad เขาพังไงมาซื้อแค่มาซื้อให้ครับ รับบทเป็นไรเดอร์เดี๋ยวต้องไปซื้อไอ้นี่ต่อโคอิเตะเฮเลนฝากเหรอกินเองครับ นี่นะ เอาเทริยากิชิเกะราเมงครับ เพิ่มเส้นด้วยครับ เอบิโลครับ แล้วก็คาราเกะครับ เอาแบบ4ชิ้นครับ น้ำเปล่าครับ มาด้วยครับไอสัตว์แดกเยอะไปว่าเฮียสั่งตอนหิวอีกแล้วกู อู้วาม มื้อนี้ 350 ชานม 140 เกือบ 500 แดกวันนี้เกือบ 500 มื้อแรก มื้อนี้ไม่กินข้าวแล้ว หมดวูวามวันนี้วูวาม พอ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 กลับบ้าน วันนี้วันที่ 15 แล้วเนาะ ผมยังไม่ได้พูดแบบเป้าหมายอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาวางเป้าหมายกันดีกว่าว่าเราต้องการอะไรกันแน่ๆ หลังจากนี้ 6 เดือนเป้าหมายที่เราต้องทำจริงๆ คืออะไร นอกจากแค่ว่ากูจะเปิดบริษัทอะแต่จะเปิดบริษัทอะต้องมีอะไร อย่างแรกนะครับ คิดแบบง่ายๆก่อน ก่อนอื่นเราจะวางเป้าหมาย TikTok เป็น 500,000 ผู้ติดตามภายใน 6 เดือนนี้โอ้ย แค่พูดนะขนลุกซู่ขึ้นมาเลย เพราะตอนนี้เพิ่งถึง 100,000 นะครับ เพิ่งถึง 100,000 เมื่อวาน 100,000 ผมใช้เวลาประมาณ 3 เดือนลงประมาณ 100 คลิปวันละ 1 1 1 1 แต่จะมีบางวันที่แถม 2 บ้าง 1 บ้าง 2 บ้าง 2 บ้างอะไรเงี้ยสลับกันไป โดยประมาณ 100 คลิป 100 คลิปได้ 100K ลองคิดเอา ตอนนี้จาก 100 ให้ไป 500 คงใช้ประมาณ 400 คลิป อันนี้คือคิดแบบคร่าวๆนะ คือมันจะมีบางคลิปที่เป็นไวรัล บางคลิปที่ไม่เป็นอะไรเงี้ย นึกออกป่ะ แต่เราต้องทำเฉลี่ยอยู่ดีว่าเราต้องทำประมาณกี่คลิป ถ้าเราจะทำประมาณ 400 คลิป แต่เรามีเวลาทั้งหมด 180 วัน ตอนนี้ลบ 15 วันก็จะเหลือประมาณ 165 ตอนนี้เหลือ 165 วัน ถ้าเราทำวันละ 1 คลิป เท่ากับ 165 คลิป ถ้าสมมุติว่าได้คุณภาพเท่าเดิม ได้ผู้ติดตามเท่าเดิม จากค่าเฉลี่ยเดิม ก็คงจะได้ผู้ติดตามเพิ่มประมาณ 160,000 ซึ่งแปลว่าเราจะทำเป้าหมายได้แค่ 265,000K ซึ่งเป็นครึ่งเดียว แปลว่าอิงตามคุณภาพเดิม แค่เพิ่มจำนวนคลิปก็สามารถทำได้ คอนเทนต์เราหลักก็คือสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ เราจะทำคอนเทนต์แต่สัมภาษณ์เนี่ยวันละ 1 คลิป ไปเรื่อย165 คลิปหลังจากนี้แล้วเราก็เพิ่มอีกหนึ่งคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ challenge คอนเทนต์เล่นเกม หรือว่าจะเอาจาก YouTube มาตัดลงก็น่าสนใจแต่ YouTube ตัดลงน่าจะไม่ค่อยมีผู้ติดตาม เพราะว่าผมสังเกตหลาย ๆ ช่องที่เอา YouTube มาตัดลงเนี่ยคนไม่ค่อยกดติดตามเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างคอนเทนต์เพิ่มเป็น 2-3 รูปแบบที่ให้คนจำเราได้ งั้นเป้าหมายย่อยคือสร้างคอนเทนต์เพิ่มก่อน ปัญหาหลักของการสร้างคอนเทนต์เพิ่มตอนนี้คือ เวลา เพราะว่าแค่เวลาตอนนี้การทำ1คอนเทนต์1คอนเทนต์สั้นและ1คอนเทนต์ยาวก็คือตัดต่อ พวกนี้ผมทำทุก process มันทำไม่ทันนะตอนนั้นเราอาจจะต้องมีคนมาช่วย และต้องลง 1 วัน 3 คอนเทนต์ TikTok เขาทำกันทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ คนที่อยู่ในโลกของ TikTok Creator ใน TikTok ที่เขาปั่นปั่นวิว ปั่นปั่นคลิปกันอ่ะเขาทำกันประมาณนี้แหละ ระวังไว้ที่ 480 คลิปภายใน 160 day เพราะว่าถ้าเราจะเริ่ม 3 คลิปณวันนี้เลยไม่ทัน แต่ครับอีก 5 วันแล้วเราค่อยปรับตัวน่าจะทันอยู่ เราต้องวางแผนใหม่เป็น 150 day แล้วเราต้องลบงานทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับของเราทิ้งให้หมดเพื่อมาทุ่มของตัวเราเอง ด้านผู้ติดตามได้และด้านรายได้ ณ วันนี้ที่มีรายได้อยู่ก็คือจากสปอนเซอร์นะครับ ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาลูกค้าเข้า 5 ตัว แล้วก็ค้างอยู่ 5 ตัวจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งแปลว่าถ้าให้มองคือลูกค้าเขาก็จะมีแคมเปญตามเทศกาล ซึ่งแปลว่าเราไม่ได้มีลูกค้าเยอะถึงเป้า 10 ตัวต่อเดือนแน่ๆ เพราะว่าผมวางว่าลูกค้า 10 ตัวต่อเดือนเราก็อยู่ได้แล้ว 10 ตัวมันก็ค่อนข้างเยอะ แต่ผมว่า TikToker บางท่านเขามันได้ ผมไปดูมาแล้วหลาย ๆ คนก็บางตัวบางคนก็ 20 ตัวอะไรเงี้ยเออโอเคมันก็ได้แหละ แต่ถ้าเราวางไว้ 10 ก่อนก็น่าสนใจ ลูกค้ารายเดือน maximum 15 ตัว ส่วน minimum ก็คือถ้าเราจะอยู่ได้ก็ต้อง 8 ตัว ถือว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่ไหวคำถามต่อไปคือทำยังไงให้ได้ 3 คลิปต่อวัน เป็นอะไรที่ยากมากเลยนะฮะ แต่ถ้าทำได้ผมว่าไปรอดนะ อันนี้เป็นปัญหาที่ผมต้องไปแก้ต่อเอง ต่อไปเป้าหมายที่ 2 คือ YouTube ต้อง 5 แสน sub เหมือนกัน แต่ YouTube ผม 4 แสนกว่าๆแล้ว เพราะฉะนั้นคิดว่ายากอยู่ดีครับ เพราะว่าตอนนี้ผมลงคลิปใน YouTube คลิปยาวนะครับ เป็นคลิปแบบ long form คนก็กด unsub จาก long form ลงคลิป short คนกดติดตามจาก short อ่ะ งงปะทุกคนงงปะแล้วก็กลายเป็นว่ามันสู้กันอยู่ แล้วผมลงคลิปยาวทุกวัน ลงคลิป short ทุกวัน แม่งสู้กันอยู่เว้ย ผู้ติดตามผมไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ยปกติตอนอยู่ในยุคที่เป็นยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์อย่างเดียว ผู้ติดตามผมขึ้นเดือนละประมาณ 7-8 พัน บางเดือนก็2-3หมื่น บางเดือน peak ๆก็แสนอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็คือที่แบบมา400,000ได้เนี่ยก็มันจะมีช่วง peak บ้าง นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าผู้ชมเปลี่ยน ตอนนี้เราก็ต้องมาจับกลุ่ม YouTube ใหม่ ซึ่ง YouTube ผมมองเป็นเรื่องรองมากกว่า เป้าหมายหลักของผมคือ TikTok TikTok ในปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะยังแข็งแรงอยู่ไหม เพราะว่าเราได้บทเรียนมาแล้วจากการทำ YouTube ตอนนั้น TikTok เข้ามาใหม่ แล้วคนก็เริ่มไปใช้ TikTok มากกว่า เพราะว่ามันง่าย แล้วเราก็ยังเชื่อว่า YouTube ไปได้นะวันนั้นนะ เราเชื่อว่า YouTube มันไปได้ เราก็ยังทำแต่ YouTube จนแบบรู้ตัวอีกทีก็คือเจ๊ง เจ๊งแล้วอะเจ๊งแบบโอ้โห ยับแล้วอะเออแล้วเราเพิ่งมาเข้าใจว่าโอเคโลกเรามันโดนแทนที่ได้ตลอดนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมองว่า TikTok อาจโดนแทนที่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีแอปใหม่มา ทุกคนต้องช่วยผมนะ ทุกคนต้องช่วยแท็กว่าพี่ไปทำอันนี้เพิ่มให้หน่อยดีบางทีผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นอะไรอะไรใหม่ ๆ มาแล้ว ก็คาดหวังว่า TikTok จะทำให้เราอยู่รอดในปีนี้ได้ก่อน น่าจะประมาณนี้แหละ โอเคสำหรับเป้าหมายก็วางไว้เท่านี้ก่อนนะ แล้วเราค่อยไป adapt กับชีวิตเรา เอาทุกวันนี้ให้ทันก่อนแม่งไม่ทันสักวันเลยวะแค่ตอนนี้ยังไม่ค่อยจะทันเลยฮะ Let's go มือนี้สเต็ก เป็นตลาดตรงตลาดข้างบ้าน หมูนุ่มข้าวเปล่าไข่ดาวรวมเป็นเท่าไหร่ครับ โอเคสแกนได้ไหมครับ เฮ้ย ดูดีนะเมนูนี้109 บาทครับ รวมๆแล้ว ถือว่าไม่แพงนะสำหรับผมถือว่าไม่แพงแล้วก็จำนวนที่ให้เขาแถมไข่ดาวมาให้เพราะเขาบอกว่ามันไม่สวยเขาบอกงี้เลยแถมให้ไม่รู้ว่ากูสวยไม่สวยกูกินได้หมดอยู่แล้วอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นโชคดีไปครับเดี๋ยวขอชิมเขาสักคำไหมจะได้รู้ว่าแบบร้านนี้ได้แบบว่ามีแววที่แบบเราจะได้กินบ่อยๆไหมเน้นสเต็กก่อนแล้วกัน กินได้กินได้รสชาติยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับแต่กินได้เขาเป็นร้านเปิดใหม่ด้วยแหละเลยเข้าใจเขาว่ามันอาจจะปรับสูตรอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าโดยรวมโอเคก็ถือว่าถ้าแบบ day 15เดี๋ยวปิดตรงนี้เลยดีกว่าปิดตรงกินข้าวเพราะเราจะแค่ไปทำงานต่อแล้วอย่างนี้ก็คงไม่ได้ถ่ายเราจะทำงานยาวๆแล้วให้มันเสร็จๆให้หมดเจอกัน day 16ครับ day 16น้องจะต่อจะเป็นคนเริ่มตัดแล้วนะครับฝากด้วยนะไอ้หนุ่มเจอกัน